ตำนาน ปู่เจ้าสมิงพราย บรมครูด้านเสน่ห์และภูตพราย ปู่เจ้านามเต็มคือ ปู่เจ้าสมิงพราย เป็นชื่อเทพเจ้าประจำภูเขาใหญ่แห่งหนึ่ง ในป่าใกล้เมืองสรอง โดยว่ากันว่าเมืองสรองนั้น ในปัจจุบันคือเขตอำเภอสอง จังหวัดแพร่ ซึ่งเชื่อกันว่า เมื่อครั้งกาลก่อน เมืองสรองเป็นเมืองของพระเพื่อนพระแพง ในวรรณคดีเรื่องลิลิตพระลอ พระเพื่อนพระแพงได้ไปพบปู่เจ้าเพื่อขอให้ทำเสน่ห์ โดยหวังให้พระลอหลงไหลจนยอมจากบ้านเมือง เพื่อมาหานางที่เมืองสรอง ปู่เจ้าสมิงพรายได้เข้าฌาน เพื่อจะได้รู้ว่าควรจะต้องช่วยทำเสน่ห์ให้หรือไม่ ปรากฏว่าแต่ปางก่อน นางทั้งสองทำบุญแล้วแสดงความปรารถนา ขอพึ่งบารมีของปู่เจ้าอยู่เสมอ แต่บุญที่นางทั้งสองทำไว้นั้น อยู่ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์สม่ำเสมอ การที่ปู่เจ้าสมิงพรายจะช่วยเหลือให้นางสมปรารถนาได้พระลอมาครอบครองนั้น ถึงจะเป็นผลสำเร็จก็จริง แต่ก็ไม่สมบูรณ์ เพราะเป็นผลกรรมของเจ้าตัวเอง บทบาทของปู่เจ้ามีอยู่ที่ทำเสน่ห์ให้พระลอลุ่มหลง วิธีการทำเสน่ห์ของปู่เจ้านั้น ผู้ประพันธ์ได้แต่งเป็นร่ายสุภาพพรรณนา ถึงปู่เจ้าสมิงพรายประกอบพิธีไสยศาสตร์ ทำให้พระลอเกิดความรู้สึกหลงไหลในพระเพื่อนพระแพง โดยเขียนยันลงบนธงสามชาย แล้วติดไว้บนยอดต้นตะเคียน เมื่อลมพัดผ่าน ต้นตะเคียนก็นำมนต์ไปถึงพระลอ ทำให้เกิดความรันจวนถึงนางทั้งสองเป็นอันมาก เวทมนต์คาถาของปู่เจ้าในครั้งที่หนึ่ง และครั้งที่สองนั้น ปรากฏว่าฝ่ายพระมารดาของพระลอสามารถหาหมอมาแก้ไขได้ แต่พอถึงครั้งที่สาม ปู่เจ้าใช้ภูตผีปีศาจไปรบกับผีของเมืองพระลอ เมื่อได้ชัยชนะแล้ว ก็ใช้สลาเหิน ซึ่งเป็นการเสกหมากพลูให้กลายเป็นแมลงภู่ แล้วบินไปตกในพานหมากของพระลอ หลังจากนั้นจะกลับกลายเป็นหมากพลูดังเดิม เมื่อพระลอเสวยเข้าไป ก็เกิดการลุ่มหลง ต้องออกเดินทางมาหาพระเพื่อนพระแพงให้ได้ เมื่อมาถึงแม่น้ำกาหลง ปู่เจ้าก็ใช้ไก่แก้วซึ่งมีผีสิง ไปล่อให้พระลอติดตามไปอย่างรวดเร็วจนได้พบกับทั้งสองนาง รูปลักษณ์ของปู่เจ้าสมิงพรายนั้น มีลักษณะเป็นตาขาว คือผู้ถือพรตที่อาศัยอยู่ในเขตภาคกลางตอนบนและภาคเหนือ นามจริงไม่มีปรากฏ จะปรากฏแต่เพียงคำเรียกขานด้วยความเคารพว่า ปู่เจ้าสมิงพราย ว่ากันว่า ปู่เจ้าสมิงพรายเป็นผู้ทรงอาคม บรรลุโลกียฌาน มีฤทธิ์มาก และเป็นผู้เสกไก่แก้ว ให้พระลอตามมาจนได้พบกับพระเพื่อนพระแพง ในองค์การไหว้ครูทั้งไทยภาคกลาง และทางภาคเหนือ ต่างมีคำกล่าวบูชาท่าน ว่าเป็นครูทางแก้คุณไสย และครูทางด้านเสน่ห์ยาแฝด ปู่เจ้าสมิงพรายอีกท่านหนึ่งมาจากเรื่องรามเกียรติ์ มีนามว่า ปู่ฤาษี อิศรีสิงห์ พระฤาษีท่านนี้มีศักดิ์เป็นบิดาของพระฤาษีกาลายโกฏ ก่อนท่านสิ้นสั่งไว้ว่า อย่าไปพบปะผู้คน จงระวังงูเขาอ่อน สัตว์ที่มีเขางอกอยู่บนหน้าอก จะเป็นภัยต่อเพศพรหมจรรย์ ปู่เจ้าสมิงพรายอีกท่านหนึ่งมาจากพระฤาษีกาลสิทธิ์ พระฤาษีท่านนี้สามารถแปลงร่างเป็นเสือได้ แต่ต่อมาได้เกิดเหตุบางสิ่ง จึงแปลงกลับคืนร่างเป็นคนดังเดิมไม่ได้ ผู้ที่นับถือท่านก็เรียกท่านว่าปู่สมิงพรายเช่นกัน ปู่สมิงพรายอีกท่านหนึ่งที่เล่าขานกันนั้น มาจากเรื่องราวของ หลวงปู่กาหลงแห่งวัดเขาแหลม ท่านมีครูเป็นฤาษีสิงห์สมิงพราย ท่านเล่าว่า ตอนท่านธุดงค์ได้พบทางสมาธิจิตกับฤาษีท่านนี้ ท่านมาร่วมบุญกับหลวงปู่และติดตามท่านมานานแล้ว ซึ่งฤาษีท่านนี้นับว่ามีฤทธิ์มากนัก รวมความแล้วสรุปได้ว่า คำว่าปู่เจ้าสมิงพรายนั้นเป็นการเรียกรวมครูที่มีฤทธิ์ แปลงร่างเป็นเสือเป็นเจ้าป่าได้ เพราะตั้งแต่อดีตมามีครูบาอาจารย์ที่มีฤทธิ์ชำนาญด้านนี้หลายท่าน ตั้งแต่วรรณคดีที่เก่าแก่ที่สุดอย่างเรื่องรามเกียรติ์และเรื่องลิลิตพระลอ จึงเป็นที่สร้างความสับสนให้แก่บุคคลโดยทั่วไปถึงเรื่องของปู่เจ้าสมิงพราย ดังนั้นคงต้องพิจารณาว่ากันไปตามแต่ละท้องที่ แต่สำหรับครูทางสายเวทโดยทั่วไปนั้น ก็นับเอาปู่เจ้าสมิงพรายจากเรื่องลิลิตพระลอเป็นหลัก เพราะพระฤาษีอิศรีสิงห์จากเรื่องรามเกียรติ์นั้น แม้มีหน้าเป็นเสือแต่ไม่ปรากฏกิตติศัพท์อันเป็นที่รู้จักเท่ากับปู่ฤาษีกลายโกฏผู้เป็นลูก ซึ่งมีปรากฏถึงกิตติคุณมากกว่า เพราะท่านเป็นหนึ่งในสี่ของผู้ร่วมหุงข้าวทิพย์ถวายท้าวทศรถ ส่วนพระฤาษีการสิทธินั้นท่านมีประวัติเด่นเรื่องที่แปลงร่างเป็นเสือแล้วกลับร่างเดิมไม่ได้ โดยตามตำนานได้กล่าวถึงเป็นสองในว่า หนึ่ง มีร่างเป็นเสืออย่างนั้นตลอดไป และสอง มีตัวเป็นคน แต่มีหัวเป็นเสือ เรื่องเดิมเชื่อกันว่าจะเป็นเสือทั้งตัว แต่ผู้ที่นับถือได้สร้างหุ่นให้เป็นฤาษีผู้มีหัวเป็นเสือ เพื่อให้เป็นที่ทราบกันว่าก่อนหน้านี้ท่านได้เคยเป็นฤาษีก่อนที่จะมาอยู่ในร่างของเสือ ในเรื่องนิลิตพระลอ มีเรื่องราวของการแสดงถึงวิชาและอิทธิฤทธิ์อันแกร่งกล้าจนหาผู้ใดเทียบมิได้ของปู่เจ้าสมิงพราย ในตอนที่ปู่เจ้าพยายามจะทำเสน่ห์เพื่อเรียกพระลอให้ออกจากวังแล้วเดินทางเข้ามาในป่า โดยการทำเสน่ห์ของปู่เจ้าในครั้งแรก ท่านจะเอาไม้เลี้ยงไม้ไล่ไม้ไผ่ มาไขว้เป็นลูกกลมๆคล้ายตะกร้อ เขียนรูปพระลออยู่ตรงกลางแล้วเขียนรูปพระนางทั้งสองกอดอยู่คนละข้าง พร้อมกับได้มีการเขียนยันเอาไว้เป็นขอบและกวดมือไปที่ยอดต้นยางใหญ่เจ็ดคนโอบ ยอดต้นยางโน้มมาหาปู่ ท่านเอาลูกตะกร้อลงยันนั้นวางบนยอดยางแล้วปล่อยให้ดีดออกไปตามลมจนถูกพระลอ หลังจากนั้น พระลอก็เพ้อคลั่งอยากไปหาพระเพื่อนพระแพง เมื่อเสด็จพ่อของพระลอเห็นท่าไม่ดีรู้ว่าลูกโดนของ จึงไปหาหมอหายาดีทั่วทุกสารทิศมาช่วยรักษา ในที่สุดครั้งแรกคณะแพทย์หลวงก็สามารถช่วยกันแก้ไขได้ เมื่อปู่เจ้าท่านรู้ดังนั้นก็เริ่มใหม่โดยคราวนี้เปลี่ยนเป็นนำธงสามชายมาเขียนยันลงไปมากกว่าเดิม แล้วใช้ต้นตะเคียนขนาดเก้าคนโอบโน้มลงมาแล้วดีดธงสามชายนั่นไปถูกพระลอเป็นครั้งที่สอง ครั้งนี้พระลอเผลอคลั่งยิ่งกว่าครั้งก่อน หมอเก่งๆในเมืองต่างจนปัญญา จึงต้องไปเชิญหมอชื่อปู่หมอสิทธิชัย ซึ่งอาศัยอยู่ในป่าชานเมืองมาช่วยรักษา ปู่หมอทำพิธีเชิญบารมีของครูบาอาจารย์และเทพในเมืองมาช่วยกันรักษาอาการของพระลอ ในที่สุดก็ช่วยถอนได้เป็นครั้งที่สอง เมื่อปู่เจ้าเห็นดังนั้น ท่านจึงคิดควรจัดการให้แตกหักกันไปเสียที จึงได้เชิญเทวดาและผีพรายต่างๆมาเป็นกองทัพ เพื่อหวังจะบุกเข้าไปสู้กับเทวดาที่รักษาเมืองสรอง บรรดาเทพและผีพรายที่มาช่วยปู่เจ้าตามขี่เสือสิงห์แรดและสัตว์ดุร้ายต่างๆมากมาย จนในที่สุดกองทัพของปู่เจ้าก็บุกไปสู้รบกับกองทัพของพระเสื้อแห่งเมืองสรอง และแล้วปู่เจ้าก็นำมาซึ่งชัยชนะเหนือพระเสื้อเมืองได้ แล้วภูตพรายผีป่าต่างก็บันดาลให้เกิดอาเพศไปทั่วเมืองทำให้เกิดฟ้าผ่า ฟ้าเหลือง เมฆหมอก ปู่หมอสิทธิชัยเห็นดังนั้นก็รู้สึกถอดใจทันที แล้วทูลพระราชาไปตามตรงว่า ตนไม่สามารถสู้กับปู่เจ้าได้เลย หยูกยาทั้งหลายก็ถูกบริวารปู่เจ้าถอนเสื่อมไปจนหมดสิ้น หลังจากที่ได้ชัยชนะในทางภูตผีแล้ว ปู่เจ้าได้ทำการเสกหมากให้เป็นแมลงภู่แล้วดึงเข้าไปในวัง เมื่อแมลงภู่ตกลงไปในเชี่ยนหมากของพระลอก็คืนกลับเป็นหมากเช่นเดิม ซึ่งวิชานี้ในวรรณคดีเรียกว่าวิชาสลาเหิน แล้วเมื่อพระลอได้เสวยหมากคำนั้นเข้าไปก็เกิดอาการคุ้มคลั่งหมายจะออกเดินทางเข้าไปในป่าให้ได้ ในครั้งนี้ แม้แต่หมอสิทธิชัยก็ไม่อาจที่จะสามารถช่วยได้อีกต่อไป เพราะเทวดาประจำเมืองได้พากันหนีไปจนหมด ไม่เหลือเทวดาองค์ใดมาช่วยคุ้มกันอีกต่อไป ในที่สุดผู้ที่เป็นพระบิดาและพระมารดาก็มิอาจห้ามได้ไหว แล้วพระลอก็ได้ออกเดินทางเข้าป่าไปในที่สุด ด้วยเหตุนี้ อิทธิฤทธิ์อันแข็งกล้าของปู่เจ้าสมิงพรายจากเรื่องพระลอนั้น ทำให้ท่านได้รับการเคารพยกย่องและเชิดชูให้เป็นบรมครูด้านเสน่ห์และภูตพราย